งานส่งเสริมการพัฒนาสังคมโดยหัวหน้าปิติศักดิ์ผิวผัน และทีมงานได้ลงพื้นที่ติดตามงานโครงการพื้นที่ในเดือนมีนาคม และเดือนเมษายน 1. โครงการเสริมสร้างความมั่นคงชุมชนบนพื้นที่สูงตามแนวชายแดน ในพื้นที่เขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงนามน และเขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงห้วยจะค่าน ได้ดำเนินการจัดเวทีสำมะโนปัญหา และจัดทำแผนพัฒนาศักยภาพรายบุคคล และรายกลุ่ม ทำให้เกิดแผนพัฒนาศักยภาพคือ การรวมกลุ่มปลูกอะโวคาโด 2. โครงการส่งเสริมการจัดตั้งถิ่นฐานถาวรชุมชนบนพื้นที่สูง เขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงห้วยจะค่าน ที่ได้มีการจัดเวทีจัดทำแผนพัฒนาชุมชนขึ้น โดยได้มีแผนการรวมกลุ่มปลูกมะม่วง อะโวคาโด และลำไย 3. โครงการหนึ่งเขตพื้นที่หนึ่งหมู่บ้านสวัสดิการประชารัฐ เขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงนามน สนับสนุนการรวมกลุ่มการเลี้ยงหมูหลุม และกองทุนวันละบาท เขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงห้วยจะค่าน ได้ดำเนินการจัดตั้งธนาคารข้าว และยังอยู่ระหว่างการร่วมปรึกษาหารือ ระหว่างแกนนำชุมชนและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ในการดำเนินการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมสวัสดิการสังคมชุมชนบนพื้นที่สูง
หรือว่ามีเงื่อนไขมี
เขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงยางซ่าน สนับสนุนการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมสวัสดิการสังคมชุมชนบนพื้นที่สูง เขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงผาหมอน สนับสนุนการจัดตั้งธนาคารข้าว และเขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงห้วยหยวก สนับสนุนการรวมกลุ่มจัดตั้งกลุ่มปลูกผักอินทรีย์ ซึ่งจากการติดตามผลการดำเนินงานโครงการในพื้นที่ข้างต้นนั้น พบว่าการดำเนินงานจัดตั้งธนาคารข้าว กับการรวมกลุ่มและกองทุนต่างๆนั้น ยังคงขาดการจัดทำระเบียบการดำเนินการกลุ่ม หรือมีการจัดทำระเบียบการดำเนินงานแล้ว แต่ยังไม่ครอบคลุม จึงได้สร้างความเข้าใจและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการจัดทำระเบียบให้ครอบคลุมขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือให้คณะกรรมการกลุ่มนั้นๆ มีแนวทางการดำเนินกิจกรรมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น